เอาล่ะคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะกับรายการ Law Around นะครับกฎหมายน่ารู้ทางช่อง POLICETV ครับสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งแน่นอนคุณผู้ชมจะพบเจอกันเป็นประจำนะฮะในรายการ Law Around เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับในช่วงเวลาบ่ายๆแบบนี้คุณผู้ชมติดตามเรื่องราวของข้อกฎหมายนะฮะที่บอกคุณผู้ชมเลยว่าจะตอบแบบหมดจดเลยทีเดียวนะครับให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันในเรื่องของข้อกฎหมายที่เรามีการกำหนดขึ้นมาในแต่ละสัปดาห์นั่นเองส่วนคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามีแฟนเพจที่คุณเนี่ยติดตามนะฮะรับชมในแบบของการตอบคำถามห้านาทีนั่นคือแฟนเพจหลักที่สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าไปนะฮะแล้วก็รอติดตามได้เลยจะมีการอัปเดตเป็นประจำทุกสัปดาห์รวมไปถึงติดตามรูปแบบรายการนะครับตลอดทั้งสามสิบนาทีนะครับผ่านทาง YouTube Channel นะฮะค้นหาคำว่ากฎหมายน่ารู้หรือว่า Law Around หรือว่าทางแฟนเพจที่คุณผู้ชมติดตามอยู่ตอนนี้นั่นคือ Law Around กฎหมายน่ารู้นั่นเองครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของวงการบันเทิงในประเทศไทยเนี่ยหรือว่าอุตสาหกรรมการบันเทิงเนี่ยแน่นอนนะครับว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นละครส่งออกอย่างบุพเพสันนิวาสก็ดีหรือว่าเป็นเรื่องที่นักแสดงไทยนะฮะอย่างซีรีส์วายต่างๆนำส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ให้คนเนี่ยรู้จักนะฮะดารานักแสดงแล้วก็รู้จักในตัวของประเทศไทยมากยิ่งขึ้นแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของประเด็นแล้วก็ปัจจัยคำถามที่วันนี้เรานำมาเสนอกันไม่ใช่เรื่องของการแสดงแต่อย่างใดนะฮะแต่ว่าเป็นเรื่องของการใช้แรงงานที่บางทีมันเกิดเป็นข้อคำถามเกิดขึ้นมาว่าในวงการการละครเนี่ยมันก็จะมีการแสดงทั้งในแบบของผู้ใหญ่แน่นอนนะฮะรับบทเป็นพ่อรับบทเป็นแม่รับบทเป็นนางเอกนางเอกแต่นางเอกพระเอกมันก็จะมีเรื่องของการรับบทเป็นเด็กเหมือนกันทีนี้ปุ๊บในกองละครคุณผู้ชมครับมันก็จะมีการทำงานที่โหบางกองเนี่ยข้ามคืนข้ามวันกันเลยนะฮะก็จะมีเด็กๆที่มารับบทอยู่ในละครเรื่องนั้นๆด้วยทีนี้เรื่องของข้อกฎหมายนะครับที่เกี่ยวกับการใช้แรงงานเด็กเนี่ยมันเกี่ยวกับกองละครที่เป็นอุตสาหกรรมละครในประเทศไทยหรือเปล่าแน่นอนนะครับเรามีคำถามอยู่ในใจแล้วแหละแต่ตอนนี้ผู้ที่จะมาตอบคำถามของเราครับเช่นเคยพี่ตั้นนะครับพันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมรองผู้บังคับการกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางกองบัญชาการศึกษาพี่ตั้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันนะฮะวันนี้ยาวๆครับพี่ตั้นเรื่องของอุตสาหกรรมบันเทิงไทยก่อนอื่นเลยครับผมอยากทราบเรื่องของกฎหมายแรงงานก่อนดีกว่าถ้าเกิดสมมติไม่ได้พูดถึงเรื่องของอุตสาหกรรมการบันเทิงเนี่ยแรงงานมีการกำหนดให้ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปต้องใช้เวลาในการทำงานยังไงบ้างครับ
ครับ คือตามพระราชบัญญัติคุ้มครองคุ้มครองแรงงานพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับหนึ่งก็คือการทำงานของ
ครับ
ของแรงงานเนี่ยหรือลูกจ้างเนี่ยต้องวันหนึ่งไม่เกินแปดชั่วโมง
อืม อ่า
ครับอันนี้เลยล็อกเลยแปดชั่วโมง
อันนี้รวมถึงแรงงานต่างด้าวด้วยไหมครับ
เหมือนใช้บังคับหมดทุกคนครับทุกคนเลยไม่จำกัดเชื้อชาติ
อื มแต่แต่ทีนี้เราจะลงลึกไปถึงเรื่องของแรงงานเด็กอันนี้คือต้องแปดชั่วโมงเหมือนกันไหมฮะหรือว่าจริงๆแค่ถ้าเด็กไม่บรรลุนิติภาวะก็คือจริงๆใช้แรงงานไม่ได้
คือเด็กเนี่ยตามกฎหมายนี้มีกำหนดช่วงช่วงอายุไว้สองช่วง
อ๋อ
ช่วงแรกเลยเขาก็บอกว่าเด็กที่อายุ ไม่เกินสิบห้าปีบริบูรณ์เนี่ย
ครับ
ห้ามทำทำเป็นลูกจ้างเลยห้ามเป็นแรงงานเลยื
อ ม
ห้ามเด็ดขาดเลยนะ
ครับ
ครับกับอีกช่วงอายุหนึ่งก็คืออายุไม่เกินสิบแปดปีบริบูรณ์
อืม
นะกลุ่มอันนี้ก็จะจำกัดเรื่องอาชีพหรือหน้าที่การงานและก็ระยะเวลาในการทำงานด้วยมันก็จะมีสองช่วงแต่ถ้าเกินสิบแปดปีไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่
อื ม ครับ อาแล้วถ้าอย่างงี้สมมุติว่าเด็กๆเนี่ยเขาบอกเขายินยอมเองเพื่อที่จะหาเงินเลี้ยงครอบครัวอย่างเช่นสมมุติว่าไปรับจ้างเป็นอ่าพนักงานล้างจานอยู่ในห้างสรรพสินค้าหรือว่าในตามร้านค้าต่างๆทั่วไปอย่างนี้จริงๆแล้วถือว่าเป็นการใช้แรงงานเด็กไหมครับ
ก็อายุเท่าไหร่อ่ะ
สมมุติว่าไม่เกินสิบแปดเลยครับสิบห้าปี
อ่าไม่เกินไม่เกินสิบแปดแต่เกินสิบห้า
อา
อ่าอย่างนี้ก็สามารถที่ไปทำงาน
อืม
ในสถานที่นั้นได้แต่ว่างานต้อง
ได้
จำกัดประเภทงานด้วยไงที่ที่ที่นำเรียนว่า
อื ม ครับ
งานที่สุ่มเสี่ยงงานในอุโมงค์งานที่ดำน้ำไปทำงานอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดอยู่แล้ว
อือๆๆๆๆ อืมซึ่งก็จะมีข้อกำหนดที่คุณผู้ชมน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วแต่ทีนี้ปุ๊บถ้าสมมุติว่าผมลงลึกไปอีกต่ำกว่าสิบห้าปีอะครับพี่ตั้นสมมุติว่าไปทำ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถ้าต่ำกว่าสิบห้าปีนี้ห้ามเด็ดขาดครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นงานล้างจานแบบเด็กบอกเต็มใจช่วยแม่ทำ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
มันไม่ใช่วัยของคนทำงานไง
ครับวัยเรียนอืม
เด็กเออวัยเรียนเด็กอ่ะถ้าถ้าเกิดเราให้เด็กต่ำกว่าสิบห้าปี
อืม
ทำงานมันจะไปขัดกับ เอ่อไอ้กฎหมายที่
อืม
บังคับให้เรียนจบ
อืม
เอ่อกฎหมายไอ้นั่นนะ
ที่บอกว่าต้องให้ให้เรียนในอายุสิบห้าปีบริบูรณ์อา
เออกี่ปีกี่ปีอะไรเนี่ยมันก็บังคับคือเขาต้องการให้เด็กทุกคนในในประเทศไทยเราเนี่ยเรียนจบอย่างน้อยอ่าเรียนก่อนให้จบการศึกษาก่อนถึงจะทำงาน
ครับ เรียนก่อนอืม นั่นเองแต่ทีนี้ปุ๊บมันก็มีเรื่องของอ่าเรียกว่าอาจจะเป็นการอะลุ่มอล่วยหรืออะไรแล้วแต่ผมไม่แน่ใจอะนะฮะซึ่งในข้อคำถามเนี่ยเขาบอกว่ามันครอบคลุมไปถึงแรงงานในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ด้วยไหมครับที่กฎหมายแรงงานออกมาในตัวนี้
คือกฎหมายแรงงานโดยเฉพาะมาตราสี่สิบสี่เนี่ยเขากำหนดไว้สั้นๆเลยว่า
ครับ อืม
เอ่อแรงงานเนี่ยห้ามจ้างแรงงานที่อายุต่ำกว่าสิบห้าปี
อืม
เขาไม่ได้มีข้อยกเว้นบอกเลยว่ายกเว้นแรงงานในกลุ่มไหนที่สามารถจ้างได้
อื
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้บังคับเสมอภาคทั่วไปทุกอาชีพ
ม ทุก อื ม
ครับ
งั้นแสดงว่าอย่างอ่าถ้าเกิดผมยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้น้องโปรดิวเซอร์บอกว่าไปศึกษามาแล้วก็บอกว่าเกาหลีเนี่ยก็จะมีถ้าเกิดสมมติว่าอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเนี่ยทำได้เหมือนกันแต่ว่าอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ถูกกำหนดแต่ถ้าเกิดสมมติว่าอ่าต้องบอกว่ายังไงนะทำเหมือนกับเป็นแบบผู้ใหญ่ทั่วไปอย่างนี้คือทำไม่ได้เลยโดนกฎหมายปรับแน่นอนจับแน่นอนอย่างนี้ในไทยนี่คือแบบนี้แบบเดียวกันไหมฮะ
คือ ปัจจุบันเนี้ยมันมีประเทศที่เขาเรียกว่าเขาประเทศที่ให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมบันเทิงเนี่ย
อืมอืมอืมครับ
มีอยู่ห้าประเทศ
อืม
ก็ประเทศแรกเลยอินเดียนี่เขาบูมเรื่อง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 ภาพยนตร์อยู่แล้วเออ
ครับอืมใช่บอลิวูด อืม
อินเดียอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสแล้วก็เกาหลี
ครับ อืม อืม
ห้าประเทศเนี้ย หน่วยงานภาครัฐเขาตั้งงานหน่วยงานหนึ่งเลยมีหน้าที่สนับสนุนและก็ส่งเสริมอุตสาหกรรม
อื ม ครับ
ภาพยนตร์หรือทางบันเทิงนี่แหละ
อืม
เพื่อเป็นอุตสาหกรรมส่งออกเนี่ยนะแล้วก็รายได้ของหลักของประเทศเขาเกิดจากพวกนี้ด้วยนะ
ครับ ใช่ ใช่ <chuckles> จริงๆตอน
อ่า เพราะฉะนั้นพอเขามีหน่วยงานรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็เลย support เรื่องพวกนี้ได้
ครับ อื
แต่ของไทยเรายังไม่มีไง
ม ก็เลยต้องอาศัยในตัวของกฎหมายแรงงานตัวนี้ก่อน
ใช่ซึ่งปัจจุบันไทยเราเนี่ยมันก็มี เขาเรียกว่ารายได้จากอุตสาหกรรมประเภทนี้เริ่มเยอะนะ
ครับ
นักร้องนักดนตรีใช่ปะต่างประเทศ
อืมใช่ครับ
เดินสายกันแล้วทุกวันนี้
ครับ
ถ้าเรามีหน่วยงานเข้ามารับผิดชอบตรงนี้ก็จะมาช่วย support ได้เยอะเลย
เอาจริงๆคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิด อ่า เทปตอนนี้ on air อยู่น่าจะ ทราบผลกันในเรื่องของการเลือกตั้งกันไปแล้วนะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับ เราขออนุญาตยงเรื่องการเลือกตั้งแล้วกัน มันมีนโยบายเรื่องการ อ่า ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ในประเทศไทยเหมือนกัน ก็หวังว่าไทยเองจะเข้าในกลุ่มประเทศที่อยู่ใน ห้า กลุ่มเมื่อสักครู่นี้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ แล้วก็มาดูแลเรื่องของอุตสาหกรรมการบันเทิงที่มันจะดีขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วเม็ดเงินที่เข้ามาในอุตสาหกรรมบันเทิงมันเยอะมากจริงๆ
เยอะครับใช่ครับและโดยเฉพาะประเทศรอบรอบรอบบ้านเราอ่ะ
อืม ครับ
ชอบดูภาพยนตร์ไทยทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ดาราไทยอะไรเงี้ยเป็นที่ชื่นชอบของหมดเลยแม้กระทั่งนักกีฬาของไทยเองเนี่ย
ครับ อืม
ก็ยังเป็นที่โปรดปรานของประเทศ
ครับ
เพื่อนบ้านเรานะ
ก็หวังว่าคุณผู้ชมครับในอนาคตนะฮะกฎหมายมันอาจจะมีการเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ผลักดันในเรื่องของวงการบันเทิงให้ดีขึ้นแต่ทีนี้ปุ๊บในณปัจจุบันในตอนนี้เนี่ยมันยังคงอยู่ในเรื่องของกฎหมายแรงงานที่ยังคงครอบคลุมในเรื่องอุตสาหกรรมบันเทิงอยู่นะฮะทีนี้ปุ๊บเราไม่ได้พูดถึงกรณีเด็กแล้วพี่ตั้นเอาเป็นคนทำงานทั่วไปอ่ะมันจะมีอยู่แล้วฮะดาราบางคนบอกว่าโหเนี่ยถ่าย
ครับ ครับ
เอ็ม วี ตัวนี้ตั้งแต่เมื่อคืนตีสองจนถึงตีสองอีกวันหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดาราเนี่ยถือว่าเป็นลูกจ้างของกองกองกองที่เป็นกองถ่ายทำตรงนั้นด้วยไหมฮะ
คือถ้าเมื่อไหร่เราเรารับเงินจากการทำงาน
อืม ครับ
มันก็คือลูกจ้าง
อืม
มันก็คือลูกจ้างครับ
อะไรอย่างนี้
แต่กรณีของของดาราเนี่ย
ครับ
การแสดงนักแสดงหรือคนที่อยู่ในวงการไม่ว่าจะเป็นช่างกล้องอะไรก็แล้วแต่นะ
อ่า ครับ
มันเป็นงานที่กฎตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ยกเว้นไว้
อ
มันเป็นงานืที่
ม
ต้องให้เสร็จอ่ะบางครั้งเนี่ยต้องทำให้เสร็จ
ครับ อืม
แต่สามารถที่จะต่อต่อได้มีเวลาทำให้เสร็จในเป็นจ็อบๆไปเงี้ย
ครับ
ทำได้แต่เพียงแต่ ต้องให้ค่าตอบแทนที่เหมาะสมื
อ มซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดาราก็จะได้ค่าตอบแทนที่มันเยอะอยู่แล้วก็ถือว่าอ่ะมองว่าเป็นเรื่องของการทำ
ใช่ใช่ครับ
โอ ที ไปเพราะยังไงเรื่องของอายุเนี่ยมันก็เกินเกณฑ์ตามกำหนดอยู่แล้วอ๋อนั่นเองคุณผู้ชมครับทีนี้ปุ๊บ
ใช่ใช่ครับ ครับ
<laughs> แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติดาราบอกว่าอ่ะคนที่เป็นนักแสดงประกอบอย่างนี้แหละฮะถ้าเกิดเขาบอกเขาได้เงินมาแค่ห้าร้อยบาทให้มานั่งปรบมือหรืออาจจะแบบว่าให้มาเดินแบบสวนผ่านไปผ่านมาแล้วก็บอกอุ้ยแสดงเมื่อคืนนี้ดารา taking acting ไม่ผ่านสักทีทำงานตั้งแต่สี่ทุ่มโอ้โหยาวไปอีกทีจนถึงตอนเช้าเลย
คือคือถ้าจ้างให้มาเป็นตัวประกอบตบมือหรือแสดงเข้าฉากเป็นบางช่วงเนี่ย
อืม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  อ่า
เขาเรียกว่าจ้างทำของ
อืม
ไม่ได้จ้างแรงงานโดยตรงเป็นการจ้างทำของ
อ๋อ
เพราะงั้นต้องทำเป็นจ็อบๆไง
ครับคือแยกกันจะพี่ก็เป็นแรงงานไม่ได้อืม
อ่าแยกกัน ใช่ใช่ก็คือคือจ็อบที่คุณรับมามันก็ต้องมันมันนิดเดียวไง
อืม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 
แต่ทีนี้อาจจะใช้ช่วงเวลานาน แต่ว่าช่วงเวลาที่ไม่ได้มาตบมือนะ
ครับ
ก็นั่งพักอยู่เฉยๆไม่ได้ทำงานเนี่ย
อืม โอเคเข้าใจเห็นภาพเหมือนพี่ตั้นอยู่วงการบันเทิง
ครับ ครับ ครับ
<laughs> จริงๆเออตอนแรกพอผมมองว่าเอ๊ะจริงๆคนตบมือเนี่ยบางคนก็บอกว่าเออมานั่งปรบมือแล้วรู้สึกมันเหนื่อยอ่ะบางทีดารา acting ไม่ผ่านสักทีไปไหนไม่ได้แล้วต้องรอจะไปทำงานอื่นก็ไม่ได้อาจจะโดนจ้างมาแล้วรับเงินมาแล้วก็ถือว่า
ไปไหนไม่ได้ อืม ใช่ ใช่
อ่าจ้างอ่าเรียกว่าเป็นการฟ้องเรื่องของแรงงานกฎหมายไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แรงงานไม่ได้นะฮะแต่ทีนี้ปุ๊บมันก็จะมีอย่างกรณีของนักแสดงที่เป็น ต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่ในวงการบันเทิงอุตสาหกรรมบันเทิงไทยนะฮะเรื่องของการทำงานทีนี้ปุ๊บเราใช้ในตัวของบทกฎหมายเรื่องของแรงงานเดียวกันเลยไหมครับกับแรงงานต่างด้าวอืม
ครับ ใช้อันเดียวกันครับ กฎหมายนี่จะไม่แบ่งเชื้อชาตินะครับ ก็คือใช้กฎหมายแรงงานก็ทุกคนถ้าเมื่อไหร่เป็นลูกจ้างก็ก็ต้องเป็นลูกจ้าง
ครับ อืม
ใช้กฎหมาย เอ่อควบคุมแรงงานเหมือนกัน
ครับแต่อย่างนี้ในกรณีที่ถ้าสมมุติว่าปัญหาหลักๆในการทำงานอุตสาหกรรมบันเทิงในภาพยนตร์ไทยสมมุติว่าเราเป็นคนของกองบันเทิงอย่างเช่นตากล้องหรือว่าน้องโปรดิวเซอร์ต่างๆนะฮะที่ไม่ได้นับเป็นดารานักแสดงปรากฏว่าหลักๆแล้วก็จะเห็นอยู่แล้วว่าดาราเนี่ยแสดงบางทีเกินกว่าแปดชั่วโมงบางทีลากยาวไปสิบหกชั่วโมงคนที่ยังต้องทำงานกันอยู่อย่างคนคนเบื้องหลังคือตากล้องหรือน้องโปรดิวเซอร์อย่างเงี้ย
ครับ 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 ครับ
มันกลายเป็นว่าอย่างเงี้ยพวกเขาสามารถเอาผิดแรงงานได้ไหมถ้าเกิดสมมติว่าเขาไม่จ่ายค่า โอ ที ให้กับตากล้องกับโปรดิวเซอร์
คือต้องดูว่าสัญญาระหว่างตัวนายจ้าง
ครับ
กับลูกจ้าง
อืม
เป็นสัญญาแบบลูกจ้างนายจ้าง หรือเป็นสัญญาจ้างทำของ
อืมอืมอืม อืม
คือคือคือส่วนใหญ่ปัจจุบันผมมองว่าการถ่ายทำภาพยนตร์น่าจะเป็นจ้างทำของเป็นงานเป็นจ็อบๆไป
อืมครับ
ไม่ได้กินเงินเดือนนะ
อืม
ก็คือจ้างมาเลยว่าคุณไปถ่ายทางเรื่องนี้จบเนี่ยจะใช้เวลาประมาณเท่านั้นเท่านี้ และจะจะมีผลประโยชน์เท่าไหร่
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของผู้จ้างทำของก็ต้องทำตามที่สัญญาให้มันเสร็จสิ้นไปือ่ะ
อ
ครับ
มถ้าเป็นจ้างทำของก็คือก็คือต้องทำงานตามระยะเวลาตรงนั้นแต่ในกรณีที่สมมติว่าเป็นพนักงานบริษัทอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทอันนั้นเนี่ยต้องเข้ากฎหมายแรงงานโดยตรง แล้วก็ ต้องขึ้นอยู่กับเรื่องระยะเวลา ถ้าทำนอกเวลามี
อืม
โอ ที เสาร์หยุดเสาร์อาทิตย์วันหยุดเอ่อคูณสองเข้าไปอะไรเงี้ยครับ
อืม อื
ครับ ก็ต้องไปตามระเบียบตามกฎหมายเลย
ม ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนที่ ทราบวิธีการทำงานของวงการบันเทิงไทยเนี่ยจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าการทำงานของวงการบันเทิงไทยค่อนข้างหนักแล้วก็รวมไปถึงได้ค่าตอบแทนค่อนข้างสูงด้วยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของอาหารในกองมีพักเบรกในกองต่างๆซึ่งคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาทำงานก็จะเต็มใจกันอยู่แล้วแหละ
ครับ ครับใช่ ครับ ครับ
หรือว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีการทำงานนอกเวลานะฮะอ่าก็อาจจะมีการค่าจ่ายค่าตอบแทนเพิ่มเติมจริงไหมฮะตากล้องตากล้องต้องพยักหน้านะฮะ
<laughs>
เพราะว่าเรื่องของการทำงานเนี่ยจริงๆแล้วพอไปถึงในวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยเนี่ยบางคนก็มองว่าเฮ้ยแล้วอย่างเงี้ยพวกแรงงานเด็กต่างๆที่เข้ามาใช้ในเรื่องของอุตสาหกรรมบันเทิงไทยเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่ได้รับการยินยอมอ่ะสมมติว่าเด็กเข้ามาทำงานแล้วแต่ว่าพ่อผู้ปกครองบอกว่ายินยอมนะแต่ยินยอมให้ให้ถ่ายแค่นี้แต่สมมติว่ามันหมดสัญญาไปแล้วสมมตินะฮะแล้วก็ปรากฏว่าทาง ทางกองมันกองหรือว่าทางผลิตภัณฑ์ตัวนี้ยังเอาลูกลูกเขาไปใช้อยู่หรือยังเอาคลิปวิดีโอที่ลูกเขาแสดงผลงานเอาไปใช้อยู่อันนี้มันกลายเป็นว่า มันจะผิดแค่ลิขสิทธิ์หรือว่าเป็นเรื่องของแรงงานด้วยไหมครับ
คือคือผมอธิบายอย่างนี้ก่อนถ้ากรณีที่เด็กจะเข้ามาสู่
อืมอืมอืมอุตสาหกรรม
อุตสาหกรรม อ่าประเภทนี้นะครับมันจะเข้าเข้ามาได้สองแนว
ครับ ครับ
หนึ่งมาเป็นผู้แสดงอยู่หน้ากล้อง
อืม ครับ
กับกรณีที่อยู่เบื้องหลัง
อืม
กรณีที่อยู่เบื้องหลังนี่ก็คือถือว่าเป็นลูกจ้างทั่วไปนี่แหละ
อืมอืมอืม
ก็ต้องใช้กฎหมายแรงงานมาจับเลย
ครับ
ก็เหมือนกับพนักงานลูกจ้างของบริษัทนั่นแหละ
อืม ครับ
เอากฎหมายแรงงานมาจับครับเพราะนั้นเด็กต่ำกว่าสิบห้า
อืมอืม
จบเลยไม่ต้องมาคิดจะมาทำทำไม่ได้แน่
อื ม
แต่ทีนี้เรามาดูคนที่อยู่หน้ากล้อง
ครับ
ผู้แสดงทั้งหลาย
อ่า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 
นึกออกไหมครับพอผู้แสดงทั้งหลายเนี่ยอ้าวอายุสิบห้าเนี่ยแสดงได้ไหม
ครับ
มันเป็นการจ้าง จ้างแบบตามพรบควบคุมแรงงานหรือเปล่า
อืม
อันเนี้ยของของเราเนี่ยมันยังไม่มีกฎหมายรองรับ
ครับ
ปัจจุบันนี้มันก็ไม่มีใครเสียประโยชน์ไง เด็กมาแสดงพ่อแม่ผู้ปกครองก็ยินยอมใช่ไหมครับแต่ว่าส่วนใหญ่ผู้ที่ถ่ายทำเนี่ยเขาก็จะไม่ให้เด็กไปเดือดร้อนก็จะถ่ายทำในเวลา
อืม ครับ อืม
ปกติเวลากลางวัน
อืมซึ่งไม่ซึ่งไม่เด็กอยู่แล้วใช่อื
ก็คงภาพวันก็คือคงไม่มีหรอก มันก็มีฉากไม่เยอะขนาดนั้น
ม ครับ
นะครับมันก็เลยไม่มีเรื่องมีราวที่จะต้องดำเนินคดีกัน
ครับอืมซึ่งปกติแล้วก็ไม่ค่อยมีหรอกนะที่ใครจะไม่ยินยอมอะนะฮะซึ่งผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็จะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ส่งบุตรหลานมาเพื่อที่จะมาแสดงละครกันอยู่แล้วเพื่อที่อยากจะแบบมีโปรฟงโปรไฟล์นู่นนี่นั่นอืม
ใช่ครับ ใช่เขาเรียกว่าผลประโยชน์เอื้อต่อกันอยู่แล้วมันก็เลยไม่มี
ใช่เป็นประสบการณ์ตรง
นอกจากว่า วันหนึ่งมันมีเหตุเกิดขึ้นนักแสดงแสดงอยู่แล้วเกิดมีเหตุอะไรเกิดขึ้น
อืม
กับเด็กคนนั้น
ครับ
ทีนี้เรื่องเกิดพอเรื่องเกิดปั๊บคดีตามคดีความก็จะเกิดตามมาด้วยว่าคุณปฏิบัติตามกฎหมายหรือไม่
อืม ครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้กันต่อนะครับผมมีคำถามอยากจะฝากถามพี่ตั้นเดี๋ยวสักครู่ช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดถึงเรื่องของแรงงานเด็กกันเหมือนเดิมครับในอุตสาหกรรมบันเทิงไทยถ้าสมมุติในกรณีที่ผู้ปกครองยินยอมให้เด็กแสดงแต่ปรากฏว่าในกองละครนั้นๆเนี่ยอย่างที่พี่ตั้นบอกนะฮะมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหรือว่ามีการแสดงล่วงเลยเกินกว่าเวลาที่ผู้ปกครองกำหนดเนี่ยมันจะมีการฟ้องร้องกันได้หรือไม่อย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามกันต่อนะครับช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่ไปติดตามเรื่องราวของกฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World กันครับ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
กฎหมายแปลกรอบโลกวันนี้ ขอเสนอกฎหมายแปลกๆในตูริน มีดินแดนในโลกใบนี้เพียงไม่กี่แห่งที่ได้รับความสนใจอย่างมากจากบรรดานักท่องเที่ยวที่ต้องการมาหาความสำราญในการท่องเที่ยว และดินแดนในทวีปยุโรปก็นับว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวต่อปีเป็นจำนวนมาก เพราะด้วยความสวยงามของพื้นที่ที่มีธรรมชาติที่งดงาม สามารถมาท่องเที่ยวได้ในทุกฤดูแล้ว สถานที่ท่องเที่ยวหลายๆแห่งก็ยังได้รับการยอมรับว่ามีความพิเศษและสวยงามเป็นอย่างมาก จนใครที่มาเที่ยวแล้วต่างก็ประทับใจอย่างดินแดนมักกะโรนีหรืออิตาลีมีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาชื่นชมธรรมชาติและความงามของสถาปัตยกรรมชั้นเอกอย่างมากมาย และเมืองตูรินก็ถือเป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีความสวยงามและน่าสนใจอย่างยิ่ง แต่เชื่อไหมคะว่าในตูรินประเทศอิตาลีนั้นเคยมีกฎหมายที่ระบุว่าเจ้าของต้องพาสุนัขออกไปเดินเล่นวันละสามครั้ง กฎนี้เริ่มใช้เมื่อปี สองพันหก หนึ่งปีหลังจากนั้นกรุงโรมออกกฤษฎีกาว่าเจ้าของต้องพาสุนัขเดินเล่นอย่างน้อยวันละครั้ง ซึ่งถ้าไม่ทำตามอาจเจอค่าปรับถึง หกร้อย เหรียญหรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนั่นเองค่ะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
และนี่คือ Law Around the World นะครับกฎหมายแปลกรอบโลกนะฮะที่นำมาเสนอคุณผู้ชมในวันนี้นะครับซึ่งแน่นอนนะฮะอย่างที่บอกกันว่าเรื่องราวกฎหมายเนี่ยบางทีประเทศไทยเรามีแบบนึงต่างประเทศก็มีอีกแบบนึงนะฮะมีความคล้ายคลึงกันแต่ก็มีเรื่องของข้อบังคับใช้ที่มันแตกต่างกันนะครับทีนี้เราย้อนกลับมาคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เราถามคำถามกันไปในเรื่องราวของอ่าถ้าสมมุติว่า ผู้ปกครองเด็กเนี่ยยินยอมให้เด็กเข้ามาแสดงอยู่หน้ากล้องในกรณีที่อายุอาจจะต่ำอาจไม่ไม่ไม่เกินสิบห้าปีต่ำกว่าสิบห้าปีแต่ปรากฏว่าบอกว่าโอเคมาแสดงกันในช่วงเวลาเลิกเรียนอาจจะเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ระยะสั้นๆแต่ปรากฏว่ากองละครบางทีมันก็มีเรื่องของการยืดยาวหรือว่าลากเวลากันไปออกไปเรื่อยๆหรือแม้กระทั่งเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุในกองละครก็ดีอย่างนี้ใครต้องเป็นคนรับผิดชอบดูแลในเรื่องของกฎหมายตัวนี้ทั้งหมดครับ
ครับ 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 คือถ้าเมื่อไหร่เนี่ยมีการกระทำ ที่ผิดกฎหมายถ้าเรามองว่าเอาเอาเด็กมามาแสดงเนี่ยก็ถือว่าการจ้างแรงงาน
ครับ อืม อืมอืมอืม
ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
อืม
นะครับถึงแม้ว่าเอ้ยเขาเรียกว่าขนบธรรมเนียมประเพณีมันปฏิบัติกันสืบทอดกันมาแล้ว
ใช่ อืม
เขาเรียกว่ากฎหมาย
ครับ
กฎหมายธรรมชาติอ่ะ
อืม
อาจจะไม่เอาผิด
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่มันมีเรื่อง กระทำผิดกฎหมายแล้วมีเหตุให้เกิดความเดือดร้อนกับเด็กหรือกับผู้ปกครองเนี่ยเพราะนั้นผู้ที่เป็นนายจ้างก็ต้องรับผิดชอบ
อืม ครับ อืม
นะครับในส่วนนั้น
เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราจำกันได้เนี่ยเด็กๆที่มีการเข้ามาเล่นละครอย่างพิงกี้สาวิกาก็ดี หรือว่าจะเป็น อ่า นักแสดงเด็กๆในสมัยก่อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นใบเฟิร์นพิมพ์ชนกต่างๆผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่เข้ามาในวงการบันเทิงตอนนั้นก็จะได้เจ็ดขวบแปดขวบ
ครับ ใช่ครับ
เออทีนี้ปุ๊บในเรื่องของอ่าการเข้ามาในทำงานจริงๆแล้วจริงๆมันก็ผิดกฎหมายใช่ไหมฮะว่าว่ามันยังเป็นเด็กอยู่
ก็ก็ผิดนะครับ
อืม
แต่ถ้าเราเราบอกว่าอย่างนั้นผิดก็เด็กก็แสดงกันไม่ได้เลย
เออ
มันก็เลยมีกฎหมายธรรมชาติเข้ามาดูแล
ครับ
กฎหมายธรรมชาติก็คือประเพณีที่ปฏิบัติกันมาว่าการแสดงเนี่ยเอาเด็กมาแสดงเนี่ยมันอาจจะแสดงเพื่อศิลปะ
อ
การฝีมือของเด็กนั้น
ื ม
อีกส่วนหนึ่ง
เราก็ได้รับการยินยอมจากทางผู้ปกครองอยู่แล้วด้วยแล้วก็มีผลประโยชน์ล้นกันอย่างที่พี่ตั้นบอกอืม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับมันก็เลยก็เลยถือว่า สืบทอดกันมาแล้วก็เลยไม่มีใครเออาโวยวายไง
ครับ อืม
ไม่มีเรื่องมีราว
อาจจะเป็นกรณีคล้ายๆกับสมมุติว่ามีงานอ่างานสมโภชหลักเมืองแล้วก็มีเด็กๆน้องๆประถมมัธยมอ่า
ครับ อ่าใช่ใช่มาแสดง
แล้วก็ขึ้นไปแสดงบนเวทีสุดท้ายก็ได้ค่าตอบแทนอ่าสามร้อยห้าร้อยบาท
ครับมาเต้นรำ ครับใช่ครับ
หนึ่งพันบาทแล้วแต่ก็ว่ากันไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ประมาณนั้นคุณผู้ชมพอนึกภาพออกไหมฮะ
ครับ ครับ
อืมทีนี้มันก็เลยเรียกว่าทำให้เรื่องของอุตสาหกรรมการบันเทิงไทยเนี่ย ยังคงมีนักแสดงเด็กอยู่ที่ยังคงใช้งานแล้วก็เรียกว่าเป็นนักแสดงเด็กที่มาโชว์ฝีมือซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอโตขึ้นมาเขาก็ได้ผลงานจากตรงนั้นด้วยต่อยอดให้เขาในอนาคต
ครับ ใช่ครับใช่ครับถ้าเราเปรียบเทียบเนี่ยอ่ะสมมุติ
อืม
เอ่อนักมวยต่อยกันเนี่ย
อืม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 
บนเวทีอ่ะถือว่า
ครับ
มีความผิดนะ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าอายุต่ำกว่าสิบห้าอืม
อ้าวทำร้ายร่างกายไม่ใช่อะนักมวยอายุมากๆเนี่ย
อ๋อมากอืม
ก็ก็ก็หามเข้าผู้ใดทำร้ายร่างกายผู้อื่นไง
ก็ อืม
อ่าก็เป็นความผิดอ่าทำไมทำไมไม่ผิด
แต่ถ้าเกิดเรามองว่าเป็นกีฬา ถ้าเรามองว่าเป็นกีฬาอย่างเงี้ยนะครับ
เขาเรียกว่ากฎหมายประเพณีไง
อ
ประเพณีปฏิบัติสืบทอดกันมาก็ถือว่าเป็นข้อยกเว้น
ื ม ครับ
ไม่มีความผิด มันก็เหมือนกับนักแสดงเนี่ยก็ประเพณีปฏิบัติสืบทอดกันมามันก็เลยไม่มีความผิดไง
อืม ครับ อื
ครับ
มทีนี้เริ่มอยากรู้เรื่องของกฎหมายประเพณีแล้ว
ครับ
<laughs> ผมว่าเดี๋ยวต้องมีสักเทปหนึ่งที่มาคุยกันเรื่องนี้กันหน่อยนะพี่ตั้น
โอ้โหเยอะหมายประเพณีนี่เยอะนะเอ้า
ผมเออ เพราะว่า
พ่อตีลูกเงี้ย
อืม
ผิดทำทำลายร่างกายไหมล่ะ
ผิดแต่ว่าพ่อก็อ้างว่าเป็นกฎหมายประเพณีได้เพราะว่าก็ตีลูกกันมารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
อ่าใช่ มีอ่าก็มีมี อ่าใช่
อ
คืรับ
ม โอ้โห
<chuckles>
<laughs> กลายเป็นว่าตอนนี้ผมเริ่มบอกว่าเอ๊ะสนใจเรื่องกฎหมายประเพณีแล้ว
ครับ <chuckles>
ทีนี้มันก็ยังมีคำถามอยู่ครับพี่ตั้นแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามองว่าอ่ะอย่างเด็กเนี่ยพอเข้ามาเป็นกฎหมายประเพณีหรือว่าเป็นการเรียกว่าถ้าเกิดบางคนมองเนี่ยเฮ้ยมันก็คือใช้แรงงานดีๆนี่เองแหละแต่บางคนบอกว่า อ้าวแล้วถ้าเกิดสมมติไม่มีเด็กเข้ามาแสดงละครเนี่ยมันก็จะไม่มีบท
ใช่
ของเด็กเกิดขึ้นมาตัวพี่ตั้นเองมองเรื่องอุตสาหกรรมบันเทิงในเรื่องของการใช้นักแสดงเด็กเข้ามาแสดงยังไงบ้างครับ
คือเท่าที่ผมดูและดูละครดูหนังดูอะไรนะครับที่มีเด็กเข้ามาแสดงที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ อืม
ส่วนใหญ่ผู้ที่จะผู้สร้างอ่ะเขาก็จะ
ครับ
save เด็กอยู่แล้วนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น เอ่อก็ได้การแต่งกาย
ครับ
ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเห็นแบบเอาเด็กผู้หญิงมาถอดเสื้ออะไรอย่างงี้ให้เห็นนะ
อื
มันก็ก็ก็ safe นะแล้วก็ภาพความรุนแรงที่ที่นักแสดงที่เจอก็จะไม่ค่อยมีด้วยนะ
อ ๆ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  ครับ
แม้กระทั่งไม่ได้เกี่ยวกับกับเด็กอะสัตว์เนี่ยเวลาในหนังต้องมีการฆ่าไง
อืม
เขาก็จะทำเหมือนฆ่าแต่ไม่ได้มีการฆ่าสัตว์กันเกิดขึ้นจริงไง
ครับ อืม
เขาก็จะ safe เหล่าเหล่านี้ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ถูกต้องแล้ว
อืม
คือคือบางทีก็ตัดไปไม่ต้องลงลึกขนาดนั้นก็ได้
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเด็กที่มาแสดงมันก็ส่วนใหญ่ก็จะได้รับการดูแล
ครับ
จากผู้สร้างอยู่แล้ว
อื
มาครับความรุนแรงต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นกับเด็ก
ม ครับ จริง ๆ พอมองอย่างงี้แล้วบางคนบอก โอ้โฮ เนี่ยอาจจะเป็นการใช้แรงงานเด็กนู่นนี่นั่นหรือเปล่า แต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับ อย่างวงการบันเทิงเกาหลีเองตอนนี้เด็ก ๆ ที่เดบิวต์ออกมานี่
ครับ
สิบสามสิบสี่ เท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชม
ใช่
แล้วก็ยิ่งบอกว่า โอ้โฮ แสดงวงการบันเทิงเกาหลีดีกว่าจะฝึกซ้อมกันแต่ละวันนี่ถือว่าเยอะพอสมควรเลยแล้วมาแสดงงานแต่ละงานเนี่ยถือว่าโหดเหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งก็ยังคงหวังอยู่คุณผู้ชมครับ ย้อนกลับไป ในช่วงต้นรายการที่เราพูดคุยกันไว้ว่าในอนาคตอาจจะมีเรื่องของการจัดการเรื่อง อ่า อุตสาหกรรมการบันเทิงไทยที่ดีขึ้นกว่านี้นั่นเองนะครับ ทีนี้อ่ะช่วงใกล้ท้ายรายการแล้วคุณผู้ชมครับ พี่ตั้นเองมีแนวความคิดว่าประเทศไทยเนี่ยควรมีพื้นที่ในการผลิตแล้วก็โชว์ผลงานสร้างสรรค์เพิ่มเติมไหมฮะ อย่างเช่นสมมติปกติแล้วเราจะเห็นแค่ในวงการบันเทิงก็อาจจะเป็นแค่ละครหรือภาพยนตร์อะไรเงี้ย ควรอาจจะมีจัดพื้นที่อื่นบ้างไหมฮะ
คือมันควรมีมาตั้งนานแล้วแล้วก็ควรส่งเสริมอย่างยิ่งแต่ที่เราเดินไปไหนไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเราไม่มีหน่วยงานของรัฐเข้ามาช่วย
อืม ครับ อืม
support ไง
จริงครับ
นะครับถ้ามันมีหน่วยงานของรัฐเข้ามาช่วย support และเห็นประโยชน์ของวงการบันเทิงเนี่ย
อืม
ที่จะสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศชาติได้นะครับมันก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับคนที่จะเข้าสู่วงการนี้และก็จะเป็นเขาเรียกมาตรฐานการดำรงชีพเราลองสังเกตเลยครับนักแสดงอะไรรุ่นอาวุโสตอนหลังๆพอพอหมดยุคเข้าไป
ครับ อืม ใช่
บางคนไปอยู่กับต๊อบไปขอทาน
ไม่มีงานแล้วอืมใช่
ไปทำงานหน้าที่ที่เฮ้ยมันมันไม่น่าเชื่อจะมีแบบนี้เกิดขึ้นไง
ครับ
เพราะเราไม่มีองค์กรของหน่วยงานรัฐที่จะมาดูแลอย่างจริงจังครับ
อืม จริงคุณผู้ชมครับ ทีนี้น่าจะเห็นภาพกันออกเลยนักแสดงบางคนที่บอกว่าพออายุมากขึ้นไม่มีบทให้แสดงหรือว่าไม่มีละครให้เล่นเนี่ย
ครับครับ
กลายเป็นว่ารายได้มันก็หายจะไปทำอย่างอื่น
ใช่
บางทีมันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จ เพราะในชีวิตมาก็แสดงละครกันอย่างเดียว
ใช่
ไม่เคยจับงานธุรกิจหรืองานอื่นเลย
จริงๆในในในองค์กรเขาเองก็พยายามดูแลกันนะแต่ถามว่าองค์กรดูแลกันเองเนี่ยยังไงก็สู้หน่วยงานรัฐมาดูแลไม่ได้อย่างเช่นวงการตลกเขาก็จะมี
อืม ครับ อืม
อะไรนายกสมาคมใช่ไหมตลกแห่งประเทศไทยนักแสดงก็จะมีของเขาเองอะไรเงี้ยแต่ถามว่าจะเอาเม็ดเงินมาจากไหนมาดูแล
ครับใช่ อืม
บั้นบั้นปลายชีวิตของคน
ถ้าไม่มีใครมาส่งเสริมใช่ไหมครับอืม
ใช่มันมันก็สำคัญนะการที่เขาแสดงมาทั้งชีวิตสร้างความบันเทิงให้คนทั้งประเทศแต่ถึงเวลาที่เขาไม่มีเงิน
ประชาชนเอง ครับ พอแบบอืม บางคนบอกว่า เฮ้ย หมดยุคแล้วไม่ดูแล้วอืม
ไม่สนใจกันเลย เออมันก็ลำบากนะ
ใช่
นักกีฬาเรายังมีแบบเออให้เข้าทำงานราชการใช่ป่ะ
ครับใช่
พอช่วงสร้างชื่อเสียงในประเทศการเป็นดารามันก็สร้างชื่อเสียงในประเทศได้
อืม
ครับมองหลายๆมุมครับ
<laughs> ผมชอบคำตอบพี่ตั้นในช่วงท้ายรายการมากอะมันทำให้คนวงการบันเทิงแบบเราเองอะนะฮะในผู้ผลิตสื่อทีวีหรือสื่อสร้างสรรค์ต่างๆเนี่ยมันก็มีกำลังใจในการทำงานแล้วก็อยากจะผลิตสื่อมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองอะนะฮะทีนี้ปุ๊บก็เดี๋ยวมันมีคำถามสุดท้ายครับเมื่อสักครู่นี้ย้อนกลับไปผมลืมถามเรื่องนี้นั่นคือเรื่องของการศึกษากับเรื่องของอุตสาหกรรมการบันเทิงที่สมมติว่าเด็กมาทำงานแล้วเรื่องของการศึกษาเนี่ยมันมันจะสอดคล้องยังไงบ้างฮะสุ
คือคือถ้าเมื่อไหร่มีการจัดระบบเวลาให้มันเหมาะให้มัน
ครับ
balance กันนะครับเพราะการที่จะจัดเข้าสู่การบันเทิงเนี่ย
อืม
เวลาก็ไม่จำเป็นต้อง fix อะไรขนาดนั้นใช่ไหม
ไม่ต้องมาเวลาเรียนก็ได้อืม
เวลาเรียนเนี่ย รู้อยู่แล้วว่าเด็กเขาเรียนเวลาไหนเวลาไหนเลิก
ครับ
นะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยเด็กก็ไม่ได้เรียน
อืม
ก็จัดคิวเพราะว่าการถ่ายละครหรือถ่ายหนังเนี่ยมันไม่จำเป็นต้อง
จันทร์ถึงศุกร์อ่า
ต้องต้องเรียงไม่จำเป็นต้องเรียงหนึ่งถึงสิบไง
ใช่
ไปโดดถ่ายสิบก่อนก็ได้
ครับ
แล้วเข้ามาถ่ายหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมครับไม่จำเป็นต้องเรียงก็จัดเวลาให้ถูกต้องเพื่อให้ทุกอย่างมันเป็นประโยชน์ที่เอื้อต่อการเรียนจริง
ถูกต้องครับ ครับเพราะฉะนั้นผมว่าน่าจะคุณผู้ชมพอเข้าใจในเรื่องของการทำงานแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของตัวบทกฎหมายไปไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วในช่วงของอุตสาหกรรมวงการบันเทิงไทยก็ยังคงต้องการนะครับผู้ที่เข้ามาทำงานนะครับในการผลักดันอุตสาหกรรมการบันเทิงไทยให้ส่งออกไปในแบบของความมีคุณภาพแล้วก็ดูแลในเรื่องของบั้นปลายชีวิตของนักแสดงกันต่อไปด้วยแล้วกันครับท้ายที่สุดนะฮะพี่ตั้นฝากส่งเสริมอุตสาหกรรมวงการบันเทิงไทยหน่อยฮะเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์
ครับ คือคือผมมีความรู้สึกว่าอยากให้ประเทศไทยเนี่ยจริงๆประเทศไทยเนี่ยมีทั้งคนสวยและคนหล่อเยอะแยะมากเลย
ครับ อืม
น่ารักก็เยอะแบบคนเกาหลีเลยนะ
พิธีกรด้วยฮะ
<laughs> ทุกวันเนี่ยเราไปถามเด็กวัยรุ่นไทยดูหนังอะไรดูหนังเกาหลี
<laughs> อืม
ไปดูแฟชั่นอะไรดูแฟชั่นเกาหลี
อืม
ทำไมเราไม่ทำแบบเขาล่ะครับเราก็เห็นอยู่แล้วเขาทำยังไง
อืม ใช่
และในสิ่งหนึ่งที่เขาทำได้เขาก็จะมีหน่วยงานของรัฐเข้ามาดูแลอย่างที่เราคุยกันไป
ครับ ครับ อืม
แต่วันนี้ถ้าเราทำมาอย่างจริงจังนะครับผมเชื่อว่า เราก็ทุกคนก็จะกลับมาดูของไทยแล้วทุกทุกคนก็จะภูมิใจในความเป็นไทย
อืม
นะครับมาแสดงหรือนักร้องนักแสดงเราก็เก่งเยอะแยะนะครับเอามาช่วยกันส่งเสริม
ครับ อืม
และเม็ดเงินก็จะกลับเข้ามาสู่ประเทศไทย
ครับ
เกาหลีนี่ก็ไประดับอเมริกาไประดับโล่กหมดเลยนะ
ใช ครับ กินรางวัลกันไปเยอะเลยครับ Blackpink นี่ก็จริงๆก็ศิลปินคนไทยอยู่ในวงนะฮะอืม
เออใช่ใช่ นั่นแหละ เออ ใช่เราก็ทำได้ครับเขาไม่ได้แตกต่างกับเราเลย
ครับ อืม
ครับ
ก็หวังว่าในอนาคตคุณผู้ชมครับจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ดียิ่งขึ้นกว่านี้นะฮะซึ่งในปีที่ผ่านมาถ้าเกิดคุณผู้ชมติดตามเรื่องของอ่า เคป๊อป หรืออุตสาหกรรมบันเทิงไทยเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่ามีการส่งออกเข้าไปเยอะมากมายไม่ว่าจะเป็นซีรีส์วายนักแสดงซีรีส์วายหรือว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเพลงต่างๆที่โอ้โหเกิดเพลง เคป๊อป T-pop เนี่ยตอนนี้ติดแฮชแท็กขึ้นมาทุกวันเลยทีเดียวนะครับก็หวังว่าในอนาคตนะฮะคนไทยจะกลับมาอุดหนุนนะฮะอุตสาหกรรมบันเทิงไทยด้วยยังไงฝากไว้ด้วยละกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะฝาก POLICETV ด้วยครับกับรายการ Law Around กฎหมายน่ารู้ครับทางช่อง POLICETV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับติดตามได้เลยผ่านสองแฟนเพจนั่นคือ POLICETV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็แฟนเพจของ Law Around นะฮะเราขึ้นไว้ให้อยู่ตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel นะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ถ้าชอบเทปนี้แชร์ต่อส่งต่อนะครับให้คุณที่คุณรักได้ทราบเรื่องของข้อกฎหมายด้วยละกันวันนี้ผมและพี่ตั้นครับก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับทางช่อง POLICETV วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับผมและทีมงานทุกคนก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ